รถปอร์เช่อะไร คันหนึ่งกว่า 30 ล้าน ถ้าคุณอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ครับ นี่คือ Porsche Turbo S Hermes Edition คันเดียวในประเทศไทย เรามาดูเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ Boxer เครื่องยนต์เนี่ย 3,800 cc ตัวนี้แรงม้าเนี่ยกำลังสูงสุด 650 ม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยคือประมาณ 800 นิวตันเมตร เกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ PDK 8 speed รถรุ่นนี้ครับขับเคลื่อน 4 ล้อ 0 ถึง 100 นะครับทำความเร็วเพียง 2.7 วินาทีเท่านั้น คันนี้ครับทำ top speed นะครับนิ่มๆเนี่ย 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อหน้าในขนาด 20 นิ้ว ล้อหลังขนาด 21 นิ้ว ไฟหน้าเนี่ยตัวนี้เป็น LED Matrix นะเวสตาร์เนี่ยมันจะขยับได้ กันชนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกันชนหน้าเสริมสเกิร์ตด้านล่างที่ต่ำลงมา นี่คือรถ Porsche Turbo S ที่ออปชั่นแบบเต็มจริงๆนะครับ ภายในเนี่ยเป็นคาร์บอนตรงนี้เราเรียกว่า carbon package เครื่องเสียงเนี่ยของ Burmester รวมถึงหลังคาเนี่ยตัวนี้สามารถเปิดหลังคาได้ แต่สิ่งที่มันพิเศษมากกว่านั้นเป็นเบาะสีส้ม เดิน stitch สีส้ม มันคือส้ม Hermes สำหรับ Porsche Turbo S Hermes Edition คันนี้นะครับ รถใหม่ ป้ายแดงยังไม่จดทะเบียน ประหยัดไปหลายล้าน ราคาครับ 20.9 ล้านบาทเท่านั้นครับ ใครกำลังมองหารถที่ rare item มีคันเดียวในประเทศไทย สุดยอดของ Performance ขับบนถนนได้ครับ Porsche Turbo S Edition ลุคแบบนี้มีคันเดียวในประเทศไทยครับ ถ้าคุณกำลังมองหาซุปเปอร์คาร์ที่ซื้อแล้วคุ้มที่สุด เก็บไว้ราคาขึ้นขับไปไหนไม่ซ้ำใคร ติดต่อ TNP CAR เท่านั้นครับ